จูบไม่หวานด้วยเดี๋ยวจัดให้แม่เดี๋ยวมาขอขออีกทีนะเดี๋ยวมาขออีกทีอย่าลืม ฮะ ขอทีเดียวจูบพี่หวานน้อยไปหน่อย คอยบุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางรังไกลเหมือนคนใจดำเอาบังคับไปการถ่ายรูปไปแล้วนะ ฮะโอ้ดวงใจ รักง่ายทายเท ไม่เอาเอาไปลองไปลองไปลองพอเสละเจ้าก็สั่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ อะไรนะท่านมนต์คนดีน้องแดงอะ น้องแดงอะทานท่านมนต์คนดี เธอมีมนต์ใดถึงมาใจ ของพี่ ยืนงงทันเข้าเป้าเลยนะ เข้าเป้าเลยเหรอเลี่ยงเลี่ยงเลยสิเป้ามันจะจูบไปเลยเข้าเป้าอ่ะ ต้องเบิ้ลด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเรา ท่านมนต์คนดีด้วย เธอมีมนต์ใดถึงมาใจ ของพี่ แดงเอ้ยโทเอ้ยน้องแดงของพี่ พี่มาวันนี้เพราะมีเรื่องบอกความใจ อ่าครับอะไรแม่ อาทิตย์ละวันด้วย ฉันรักเธอเหลือใจจะห้ามฉันจึงไม่ถามถึงใคร ถึงเธอมีใครอยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน ไม่สะเทือนอ่าขอบคุณครับ
หัวหน้ารับกับข้าวไปทำที่บ้านด้วยฮะหัวหน้า
เฮ้ย ยังไง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันนี่มา ขึ้นมาเร็วขึ้นมานี่ก่อนขึ้นมาปีนขึ้นมาเลยปีนขึ้นมาเลย
คุณแม่บอกว่าอยากกินผัดผักบุ้ง
อ่าเดี๋ยวเขาถ่ายมาตรงกลางมาตรงกลางนี่มานี่ อ่า แล้วถือของก่อนมอบมอบมอบแบบมอบรางวัลอ่ะถือถือถือผักถือผักนี่เออเออเออเอามองกล้องมองกล้องกล้องไหนดิอ่ะกล้องนี้ก็ได้กล้องนู้นนู้นอ่ะ ยิ้มยิ้มหวานๆนะยิ้มหวาน
ไปเด็ดหลังวัดมาเปล่าก็ไม่รู้
อ่ะฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่นี่อ่ะ เออ อ่า ขอบคุณครับโอ้โห ดีเลยดีเลยคนเขาชอบเยอะ อ่ะแม่ ไปผัดให้จัน คนแรกที่ทำให้รักแม่หลงเพิ่งมาไม่เป็นไรครับแม่มาทันอยู่ครับ อะไรนะลืมไปแล้วแม่ คนแรกที่ทำให้รักคนแรกที่ทำให้เจ็บ ขนาดหายใจยังเจ็บคิดดูว่าเจ็บแค่ไหน ขอบคุณครับ ขอสักเพลงขอเพลงอะไรนะ เบิ่งดาวมีไว้เบิ่งเหรอเดือน เบิ่งเลย อันไหนเบิ่งมาสิมา มันเป็นยังไง ดาวมีไว้เบิ่งอะ อ่าแม่ร้องร้องด้วยร้องด้วย นะ ดาวไม่เบิ่งร้องไงนะลืมไปแล้ว แต่ความจริงคือ เดือนดาวมีไว้เบิ่ง ยังไงล่ะแม่จะเดือนหรือดาวฮะเลือกสักอันหนึ่ง เฮ้ยวันนี้มันหนูเมาไม่รู้ เมารถสิ สวรรค์บ้านนาหรือสวรรค์ปลายนา สวรรค์ปลายนาของพี่ก๊อต เรไรเปล่งเสียงสำเนียง ใช่ไหมขับขานนกน้อยเบิกบานร้องประชันมันดังดนตรี นั่งอยู่ริมคลอง อิ่มใจอย่างนี้โอ้บัวบานหลากสี อยากเด็ดดอมให้ชื่นใจ นะ อ๋อ เอาเข้าไปหมดแล้วเนี่ย เข้าไปหมดแล้วอะหนูเก็บนะอ๋อโอเคโอเค ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะให้น้องให้แดนเซอร์